สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เฮากรีดยางให้ฝนฮำแล้วนะครับ ก็ได้เข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าครับผม วันนี้ก็มากับแม่กับฟิวครับผม
สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่งนำกันครับว่าฝนตกเช้าใหม่ๆ นี่สิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ครับผม ไปครับ เข้าป่ามาแล้วครับผม ดอกแรกแหกหมานครับผม เห็ดแดงกอครับ ดอกแรก งามเลยครับ ดอกที่สองครับผม เห็ดแดงกออีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งคามครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงคามครับผม เห็ดละโงกขาวครับผม โอ้ย เห็ดละโงกขาวยังมาดอกน้อยแท้เนาะ
แห้ง เอ้ย อ้าว นี่ละ เอิ้นเอาหมู่ดอกใหญ่ๆ มา
นี่ก็เห็ดละโงกคือกันนะเนาะ เห็นเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเหลืองน้อยดอกหนึ่งครับผม หมู่เพิ่นเขาเก็บไปเบิดเนาะ เห็นแต่ฮอยเขาเคลียร์ครับ เหลือดอกหนึ่งก็ยังไค นี่ พี่น้องเพิ่นเคลียร์ไปเบิดครับผม เห็นแต่ฮอยเคลียร์ ผมนะครับ ผมย่างกายมา ย่างกายหยังมาล่ะ โอ้ ผมย่างกายไปเลยครับผม เห็ดแดงกอดอกบักใหญ่นี่ เห็นได้จังบ่เห็นเนาะ
ตาเสือ
เห็ดบดดินครับพี่น้อง โอ้ย เห็นสองดอกครับผม เห็ดบดดินเลยครับผม โอ้ ตัวนี้ดอกงามเนาะ ขาบักใหญ่เลย
โอ้ย
ไปเลยครับ เฮ้ย ดอกนี้งาม เป็นไรแต่พี่น้องเพิ่นเคลียร์ไปเบิด นั่นน่ะ โอ้โห ดอกงามเนาะ เนาะ สองสามดอกนั่น
เห็ดไม้นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะ
ผม เห็นไหม โอ้ย โอ้ ดอกงามขนาดเลย ตัวนี้งาม นี่หน่อยอยู่ดอก
นี่ใต้นี่
โอ้ย เดี๋ยวมันเหยียบเอา หลายดอกอยู่เนาะ ยังน้อยๆ อยู่ครับพี่น้อง
มันจะพูดข้างใน พามัน
อีกสองดอกครับ เห็ดฮ่มนี่งามอีหลี
ดอกเดียว
แค่นี้แหละครับ มันก็พี่น้องคนเคลียร์เด้อ โอ้ครับพี่น้อง ไข่เห็ดละโงก เก็บเห็ดบดดินครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดบดดิน เห็ดขาวดินครับพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดขาวดิน ดินครับ มันดอกใหญ่นะ สามดอกครับ เห็ดขาวดินอีกแล้วครับ พอแล้วครับผม เห็ดบดดิน ดอกงามๆ เลย ไปฮ่มใดฮ่มใดก็มีแต่ฮอยเขี่ย เห็นแต่ฮอยเขี่ย บ่เห็นคน งามๆ ครับผม มีดอกเดียวครับ เก็บเอานี่ บดดินดอกใหญ่ๆ แข็งๆ เลย ยังน้อยๆ เลยตัวนี้ บดดินครับ ว่าแต่เห็นแต่ฮอยเขี่ย บ่เห็นคน
เสียงเสียง
เริ่มได้ยินเสียงเพิ่นน่ะ เก็บ พี่น้องมาเก็บนำได้จังไง
ใช่ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นมา ถมหมดแล้วหน่อย
ไปทางนี้
โอ้ย ขาดเลยนะดอก หอยเดือกิน
หอยเดือกิน
โอ้ เป็นหมู่เลยครับบัดนี้ มันก็สีคือใบตองแฮง
มันก็บ่เห็นแล้ว
หาก็บ่เห็น ถ้ามาหลังฝนตกนี่หายากแฮงครับ
ก็จะแห้งฝนตกใส่
สีเดียวกันเลยกับใบไม้ ถ้าเลี้ยวดีๆ บ่เลี้ยวบ่ดีบ่เห็นเลยครับ หมู่เลยครับบัดนี้ หางดอกบ่ค่อยงามเนาะ น้อยก็มี ใหญ่ก็มี ต้นหอกใหญ่เลย นี่มากินเพิ่น
หามัน หาให้ดีละ
ถ้าพอเป็นหมู่แนวนี้ก็สิได้หลายไว้อยู่เห็ดนี่ เห็ดออกรุ่นใหม่ ดอกมันก็จะบ่ค่อยงามคือรุ่นแรกๆ เนาะ
เพราะว่ามันอันนั้นมั้ง
ฝนมัน
ฝนมันหลาย
เนาะ เกือบเหยียบครับพี่น้อง บดดิน โอ้ย อีกสองดอกครับ เป็นจุบเลย โอ้ เหยียบบ่มัน เกินเหยียบ นี่ดอกนี้ เฮ้ย เฮ้ย ดอกนี้เห็นไหม ดอกนี้
มันก็สีใบตองเลยนี่ ฝนตกแน่บัด
นี่แหละครับผม ดอกยังน้อยๆ อยู่ก็มี ดอกใหญ่เลยก็มี ครับ ก่อนนะ เกิดอยู่ใต้ขอนเลย
ใต้ขอนเลย
มันงามอยู่เนาะ เห็ดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง ดอกใหญ่ดีเนาะ ดอก ปูนดอก ดอกนี้งามๆ ครับผม ดอกเด้ เห็ดก็ได้ ดอกใหญ่ก็มี ดอกเกือบเฒ่าเลยก็มี ออกจั่งใดดอกเห็ดนี่ก็ได้ เป็นจุ่มเลยเนาะ หอยเดือกินกับมันน่ะ อันนี้เฒ่าแล้วนี่ ตัวนี้แหละครับผม ดอกใหญ่ๆ เลยนี่ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว กรีดยางกับฝนห่ำ มาหาเห็ดกับฝนห่ำอีกคือเก่า นี่เนาะ อยู่นำข้างทางนี่เนาะ เห็ดนี่ก็ได้ มันบูป่าหาก็บ่เห็น
ทางดอกให้มัน
เห็นมาเห็นอยู่นำข้างทาง
บ่เห็นมันง่ายๆ เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นบ่ดีนี่ครับ โอ้ย ดอกจ๋องซะเนาะ เห็นหลายดอกอยู่ครับ แต่หางดอกบ่ค่อยใหญ่ ดอกนึงครับผม โอ้ ดอกนี้บักใหญ่เลย แต่ว่าบ่ทันเฒ่าครับ เบียดตัวนี้ข้างใน เบียดต้นไม้ มีอยู่สามสี่ดอกครับ อีกสองดอกครับ นะครับ สองสามดอกครับ เกือบเฒ่าครับ ดอกยังน้อยๆ อยู่ครับผม น้อยๆ อยู่ก็มี แต่ว่าดอกใหญ่ๆ ก็มีครับ ดอกนี้ ดอกนี้ครับ
อ๋อ เลยค่ะ
ดอกนั้นบ่
โอเค โอเค
เป็นงูเนาะ
ข้างหลังอยู่เด้อ แถวเงาไม้พี่
เอามาให้งามเนาะ
ไปทางหลังแถวเงาไม้
หลังไป
ทางหลังถอยไป
โอ้ นั่นดอกนี้เนี่ย
ไปเอ้ย โอ้
บ่เห็นเลย นี่เงาไม้เห็นบ่
เหยียบเลยนะ
เหยียบเลยๆ
เหยียบดี
โอ้ย พ้อแต่ละหมู่นั่นยังไคเนาะ ย่างไปไสพ้อแต่ฮอยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ พ้อเทื่อละดอก สามสี่ดอกครับ ดอกงามขนาด
โอ้ย เหยียบดิ
ครับผม ดอกนี้ครับ สองดอก โอ้ ดอกนี้บักใหญ่เลยครับ หาเบิ่งดีเลย มันมีคนได้เก็บอยู่เลยครับ นี่ครับผม สองดอกงามๆ พากันเกิดอยู่ใต้ขอนนี่เนาะ จุ่มในสี่ดอกเลยครับ มานี่นะครับ บดดิน ดอกนี้
ดอกนี้ไปเลยจ้ะ
โอ้ น้อยๆ ก็มี นี่แบบน้อยๆ ใหญ่ๆ นี่ตรงนี้ ฝนนี่ก็เหยาะอยู่เบิดมื้อ
บ่ได้กรีดแล้วดอกยาง
นี่เงาไม้เห็นบ่ อ๋อ ดอกนึง ดอกนั้นก่อนน่ะ นี่เงาไม้
ไปเลย
เห็นอยู่บ่
นี่ นี่
เออ อ๋อ มันจุ่มมันบ่
เก็บมา
มานี่แหละครับ เห็นอีกแล้วหมู่นึง เป็นเงาเลยตัวนี้ เนาะ
ใบตอง เห็ดมันก็เป็นมาลองมาแหลงมันเนาะ เป็นแหว่งเลยดอก
ฝนมันเร่งหลาย มันเลยดอกบ่งาม นั่นนะ เป็นหมู่เลยเป็น พอแนวนี้ก็สิไคแน่อยู่ เดี๋ยวนึง ของใหญ่นะครับ นี่ โอ้ ดอกนี้งาม
ขอใหญ่ๆ จะสิ เดี๋ยวนี้ หากิน
มันบ่ายกว่าแล้ว
คือกัน
หาหลายอวยเหมือนเนาะ เอานี่ มันสิอวยเมือก็ยังเห็นเห็ดอยู่ครับ เก็บเห็ดอีกก่อน เอาละนี่ เอา มันสิเมือก็เห็นเห็ด เก็บเห็ดอีกก่อน
ไปอะ เกิด
เหยียบเนาะ นี่สองดอก ดอกนี้
สอง
สองบ่ บ่เห็นเลย โอ้ย ดอกนี้งามขนาด โอ้ย ดอกนี้ให้คัก ดอกบักใหญ่เลย
ดอกนี้
มันหังบ่หนาเนาะ ดอกงามอยู่แต่หังออกบ่หลายดอก เป็นยำ ยำละห้าหกดอก แต่ว่าคันได้เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็สิได้แหน่อยู่ โอ้ย มาฮอดรถแล้วนะครับผม เดินทางกลับบ้านแล้ว ไปครับ ไปเบิ่งผลงานเห็ดของเฮามื้อนี้ โอ้ย กะต่า บอกว่าจะเอากะต่าใหญ่มา เบิ่งเบิ่งละได้พอเคิ่งกะต่าอยู่บ่ โอ้ เห็ดของเฮามื้อนี้ก็หลักๆ ก็มีแต่เห็ดบดดินแหละครับ เห็ดแดงกอก็สิอยู่ก้นกะต่านะครับ เพราะว่าเก็บตั้งแต่ทีแรกพุ้นนะครับผม ก็หมานแหน่อยู่ครับ เกือบบ่ทั่วก้นกะต่าครับผม กะต่าใหญ่แฮงครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ